สวัสดีครับมาสวดมนต์ไหว้พระด้วยกันนะครับโมทนาบุญร่วมกันนะครับอากาศหนึ่ง สอง สาม
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยา
มิ อามะพันเต
สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธา
เทวมนุส
สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิปัส
สิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสภุคาราเอสา
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ พาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมฆรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิโยชิตสาภราติงโครัมปนารวกมา ขมาทาทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตาภูตังทาวาคีจากกมัสนีวสุธารุนันตัง
เมตัมบุเส
กวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคีตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะ
ทัง
คุลิมาลวันตังอิ
ทีพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
กาตวานากาธมุทรังอีวาคาปีนิยาจินจายทุตวจนัง ชยกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหาทิติพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติเม
ธิภกา
ทิทานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คารานิ เอ
ทุกขาหาทิติพุช ก็เอาเอตเลยคันมันแม่นเลยเอาเอตตาเลยบอกว่า เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาทายโยวาจโนทิ
ทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมก
ขัง
สุขังอธิคเมยนาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคาเทอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสาภภูทานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตัง สุมังคารังสุปาภาตังสุหูทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตันเท ปาทักขิเนภวันตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆสังฆานุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆสังฆานุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมามาพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆสังฆานุภาเวนะ
โอมนะโมชีวโกศิรสาหังการุณิโกสัพพสัตตนังโอสถะเทวันตังอปาโสสุริโยจิตังกมารปัจโจปกาสิสิมิโตเมตโสอโรคาสัพพะมิ นาบุญทุกท่านทุกคนครับ